การซ่อนเกล็ดใต้ปกเสื้อสำหรับเสื้อสูทสตรีปกเทเลอร์ เมื่อสร้างเสื้อสูทสตรีปกเทเลอร์ ส่วนที่เป็นโครงเสื้อแล้วก็ปกเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาดูการปิดเกล็ดตรงไหล่ ส่วนที่ลูกศรชี้ลงไปพื้นที่ส่วนนี้นะคะ เราจะทำการปิดเกล็ด แล้วเราจะไปเปิดที่เส้นที่เราลากจากจุด BP ขึ้นไปจนเกือบถึงเส้นคอค่ะ เริ่มต้นที่บริเวณเกล็ดไหล่ที่เราวาดเส้นเกล็ดเอาไว้นะคะ เราจะเขียนไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้พับเก็บ ที่เส้นที่เราวาดเชื่อมจากจุด BP ไปจนเกือบถึงเส้นคอนะคะ ที่เส้นนี้เราจะเขียนคำสั่งไว้ว่า ตัดแล้วกางออก เมื่อเขียนคำสั่งพับเก็บและคำสั่งตัดแล้วกางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการปิดเกล็ดพื้นที่ที่แรงเงาสีแดงเอาไว้นะคะ พื้นที่ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราจะตัดออก โดยที่ให้จุดตรง BP นะคะ ไม่ต้องขาดออกมาจากกระดาษค่ะ เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการปิดเกล็ดที่ไหล่ค่ะ โดยให้จุด BP เป็นจุดหมุน แล้วให้เส้นเกล็ด 2 เส้นนะคะ ที่เราเปิดพื้นที่เกล็ดไว้ 2 เส้นนี้จะเลื่อนมาทับปิดกันแล้วเกล็ดส่วนนี้ก็จะปิดลงค่ะ ต่อไปดูที่ส่วนของปกนะคะ ปกเสื้อส่วนที่ลูกศรชี้ส่วนนี้ที่เป็นพื้นที่แรงเงาเราจะเรียกว่าลาเพล ซึ่งตอนนี้นะคะส่วนของลาเพลหรือพื้นที่แรงเงาให้ทุกคนมองข้ามไปเลยไม่ต้องมองส่วนนี้ แล้วมาดูตรงพื้นที่ส่วนที่เราตัดแล้วกางออกนะคะ จะเห็นว่ามันจะเป็นเกล็ดขึ้นมา เราจะปรับระยะของปลายเกล็ดโดยวัดจากจุด BP ขึ้นมาประมาณ 3-6 เซนติเมตร ซึ่งตัวอย่างในคลิปนี้อาจารย์ใช้ 6 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นให้ mark เอาไว้ จุด mark จุดนี้นะคะจะอยู่ประมาณกึ่งกลางของความกว้างเกล็ด ซึ่งกะด้วยสายตาได้เลย เมื่อ mark เอาไว้แล้วนะคะ ก็จะวาดเส้นเกล็ดใหม่ โดยใช้ความกว้างของเกล็ดที่จุดเดิมนะคะ แต่ปลายเกล็ดเราจะใช้ปลายเกล็ดใหม่ที่เราเพิ่ง mark ไปค่ะ พื้นที่เกล็ดใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นพื้นที่แรงเงาสีแดงค่ะ และพื้นที่ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เราจะกลิ้งกดรอยด้วยกระดาษคาร์บอนลงไปบนผ้าที่เราจะตัดเย็บค่ะ สามารถเขียนคำสั่งเย็บปิดเกล็ดกำกับเอาไว้ได้เลยค่ะ ที่ระยะความกว้างของเกล็ดที่เกล็ดใหม่อันนี้นะคะ เราสามารถวาดเส้นตรงเชื่อมความกว้างเกล็ดเอาไว้ได้เลย เพื่อที่เวลาเราลอกลงไปบนแบบตัดเผื่อเย็บ เราจะได้ไม่งงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการย้ายเกล็ดจากตำแหน่งกลางไหล่ของเราที่ทำไว้แต่แรกนะคะ ตอนนี้เกล็ดจะมาอยู่ที่ตำแหน่งใต้ปกเสื้อ เมื่อเราตัดเย็บเสื้อออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราเย็บเกล็ดตัวนี้ และเย็บปกเทเลอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราพับปกตลบออกมา ตัวปกเสื้อก็จะมาปิดเกล็ดตัวนี้พอดี ทำให้มองไม่เห็นเกล็ดทรงเลยค่ะ